มันจะขัดง่ายแล้วมันจะรู้ว่าแนวไหนแนวไหน
เห็นป่ะ แล้วก็ดูรู้เลยว่าตรงไหนตรงไหนโค้งตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่โค้ง เนี่ยเห็นป่ะดูรู้เลยเห็นป่ะเห็นป่ะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสร้างสรรค์นะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ ใช้อันเล็กก็ได้ เห็นป่ะได้แห้งแล้วแห้งแล้ว เห็นป่ะถ้าเกิดว่าตัดนั้นใช้ใช้มีโป๊ตัดเอาตัดแบบว่า ตรงเนี้ยโค้งให้ให้ให้สันมันตรงกันอย่างเงี้ย แต่ค่อยๆเอามือค่อยๆ เห็นป่ะ เห็นป่ะ